สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะ เดาว่าอยู่สาวขนอยู่ไส <laughs> มื้อนี้สาวขนแม่นอยู่อ่างน้ำสุยเมืองจำพรเนาะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตหั้นแหละ หาก็เคยได้มาสาวขนก็บ่เคยมาจักเทื่อ เคยมาตั้งแต่แบบว่ายังน้อยๆพู้นแหละ ก็เคยมาแบบเป็นช่วงสงกรานต์เนาะ 8 ปีที่แล้วตั้งแต่ปีน้องดนเกิดเนาะสาวขนเคยมา แล้วก็ปีนี้ก็มาอีกเทื่อหนึ่ง ทางหลังนี่ก็เป็นผา เสียงน้ำก็แฮงแฮง เหลียวเห็นน้ำก็จนย้านเนาะ ก็บ่เคยแบบเฮาบ่เคยมาหั้นนะ สาวขนสิให้เบิ่งน้ำเนาะ อีกอย่างก็บ้านเฮามันบ่มีน้ำนะ เฮาก็เลยย้านน้ำ เบิ่งแน่ เห็นบ่อนเขาถ่ายรูปแล้วนี่ แบบว่าลงลุ่มนี่นะ เขานั่งถ่ายรูปหั้นเนาะ เฮาก็อยากมาเบิ่งว่าแบบคืออยากมานั่งหลิ้นจั่งซี้หั้นนะ บัดมาเห็นโตจริงโลดบ่กล้าเนาะ อีกอย่างน้ำมันก็หลาย เขาก็บ่ได้ลงหั้นนะ บ่ได้เอาโต๊ะลง แต่ยามแลง ช่วงยามแลงเขาสิเอาโต๊ะลง เฮาก็มาเห็น เฮาก็อยากมาเห็นเนาะ ได้โอกาสมาเลยมื้อนี้มาเบิ่ง มากับ ลุ้นๆ ว่าเป็นไผ คนงาม หน้าข้อยจะผัดมาหมุกเมาแท้อันนี้
เบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้ง
เฮาก็อยู่แคมน้ำเนาะตอนนี้เนาะ น้ำ บ่เคยมา เฮาก็สิเป็นย้านๆ แหน่หั้นแหละ เบิ่งแหน่ น้ำก็บ่แม่นน้ำน้อยๆ เนาะ น้ำบักใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นน้ำสุย เบิ่งแหน่ คนก็มาหลิ้นหลายๆ ได้แต่เก่าค่ะ แต่มื้อนี้หายังบ่มีคน เพราะว่าเฮามาแต่เช้าหั้นนะเนาะ ผู้เบิ่งแหน่น้ำ เกิดมาหาก็เคยเห็นน้ำหลายไปสิ เทื่อเดียวนี่แหละ เหลียวไปสุดแสงหูแสงตา ป๊าด สาวขนก็หาก็เห็น เป็นทางลุ่มกะ มีคนใส่สะดุ้งเนาะเพิ่นก็ใส่อยู่ผู้เดียว อันนั้นก็เป็นคูกปลาเพิ่นอยู่ลุ่มเฮาก็เฮาบ่จักทางลงไปเบิ่งว่าเพิ่นสิลงอะไรน้องเฮาก็ยืนเบิ่งอยู่จั่งซี้นี่แหละ เพิ่นก็ได้เทื่อละน้อยเนาะบ่ได้ได้หลายดอก เบิ่งแหน่น้ำนี่ เป็นตาพลาดเตอะพลาดเติน ลิ้นมากนะป้า มักขี้เต่าป้า
ป้าคนที่สาวลอยแข่งกันที่สาวพอทางก่อนกัน
ลิ้นหมากขี้เต่าลอยแข่งกันตะกี้หังน้ำอยู่หน้าสะคนก็มันเป็นห้วยบ่ใหญ่ปานนี้ดอกเนาะน้ำมากตะกี้เคยไปลิ้นหมากขี้เต่า เบิ่งแน่น้ำป้า
ทางนั้นเนาะ
น้ำพังนะก็มีหั้นนะ อ้ายเพิ่นบ่ย้านบ่เนาะ ฝนตกบ่น้ำคือหลายแท้
มึงดูคนขึ้นเรือคนเดียวค่ะ ดูมึงดู
คนขึ้นเรือคนเดียวเบิ่งแน่ <laughs> อู้ผู้เห็นว่าผู้คน ปลาเก่งอหลี เอาซอปปิ้งไปนั่งข้างๆเด้
จะสิตกเรือหรือสิเป็นหยังเด้อ แข็งอยู่
สาวคนกสิพาย่างเลาะแคมซุย บ่แม่นแคมซุยหรือแคมทางว่าเขาสิย่างขึ้นหั้นนะ <laughs> แคมทางเนาะ <laughs> เฮาก็บ่เคยมาเนาะ
เป็นเหล่อเหล่บ่ฮู้จักฮอดบ่อนอยู่เนาะบ่อนทาง
เป็นเล่อๆเล่ๆ บ่จักฮอดทางมาว่าสิจ้ะเคยมาแต่ยังน้อยเฮาก็หลงลืมเบิด นี่ก็เห็นแต่บ่อนเขามาถ่ายรูปเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเห็นโตจริง มีพระพร้อม งามอหลี คัก ตอนนี้เนาะสาวคนก็สิพาย่างไปเลาะ บ่อนครัวหั้นแหละ เพราะว่า เห็นแต่ผู้อื่นไปหั้นนะมื้อนี้ก็แต่งเธอแบบ ใส่แขนสั้นนะ <laughs> มาเบิ่งน้ำเนาะมาเที่ยวลิ้นเบิ่งน้ำเบิ่งใน มาสองสาวเนาะ กับสาวปิงสองคน เบิ่งแหน่ผู้น้ำผู้ น้ำอหลีน้ำอหลอ
น้ำท่วม
เจ้าเคยเห็นบ่สาวปิง
บ่เคยเห็นเป็นตาย้านแฮงอีหลีเนาะ
เป็นตาย้าน เอามายืน เบิ่งวิวในนี่เนาะว่า สูงประมาณใดหั้นนะ
งามแฮงอีหลี
เบิ่งว่า ข่อยบ่งาม
<laughs> คนงาม
บรรยากาศก็แบบว่าบ่แดดปานใดมื้อนี้ค่ะพอดีงาม
ครึมๆ
เพิ่นก็พายกระเป๋าอีกได้วันนี้ <laughs> เบิ่งแน่เบิ่งแน่น้ำเบิ่งแน่น้ำ ใครบ่เคยเห็นน้ำเบิ่งแน่ ชาวคนเองก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกเนาะ มื้อนี้ก็มาเห็น ว้าวรู้สึกว่าตัวเองสูง
กว้าง
กว้างแบบอุ้ย
สาวคนสิพาไปเลาะทางนั้นบ่
โดยปะไปย่างเลาะเนาะ
โอ้ย
สิพาย่างเลาะเนาะมื้อนี้
สาวปิงก็เป็นคนจับกล้องให้สาวคนเพิ่น
ไปที่จะไป
ทางนี้สิเป็นห้านทางห้าน คนเพิ่นก็ตึกสะดุ้งอยู่
เฮาก็ว่าสิเลาะลงพุนแต่กะบ่ได้เลาะเนาะก็สิลบเมื่อทางเก่า ฮ้อนแดดแล้ว
เพราะว่าสาวคนเพิ่นมาแต่เช้าโพดมันบ่มีแนวให้เลาะเนาะมัน
บ่มีนะเราแบบคนก็บ่มีหั้นน่ะ มันมีคนมีคนสองคนอันนี้แหละ
<laughs> มาแต่เช้าขนาดสองสาวอันนี้
มาแต่เช้าแต่เช้า มาเบิ่งน้ำขึ้นเนาะ
พวกเฮาว่าสิมาค่ำก็ มันไกลเนาะทางบ้านเฮา
ไกลไกล
พี่มาทางข้างนี่
เฮาก็เลยมาแต่เช้า เบิ่งแน่น้ำฮะ ช้อปปิ้ง <laughs> เฮาก็สิย่างเลาะ เฮาก็บ่จักบ่อนเลาะเนาะอีกอย่างก็เฮาบ่เคยมาหั้นนะจักสิไปเลาะทางใด บ่จักฮอดแถวสิเลาะ บ่ฮู้บ่อนเลาะเนาะก็สิย่างลบไปลบมานี่แหละ <laughs> เห็นคนอื่นมาลิ้นแบบมาแบบ คือเป็นตาม่วนหั้นนะถ่ายรูปถ่ายฮอยเนาะ เฮาก็เลยอยากมา
ต้องสิโดดลงให้เบิ่งเด้อ
เอ้ยเจ้าจะมาจังซั่น <laughs> สาวปิงมาสิโดดลงให้เบิ่งโยโยโย อย่าหยุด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  <laughs> อย่าซ่าเอาเลยเอาเลยคันเจ้ากล้าคันเจ้ากล้าข่อยจ้างเจ้า500กีบอ้าวเจ้าแน่บอ
คือเฮาก็ยากอยู่ยอมได้บ่ค่ะ
สาวปิงยอมเลยป้าย่างป้าป้า
ขนาดหญ้าแถวเทิงนี่ยังบ่อยากกล้าหญ้าเยอะ
เพิ่นย่านสาวปิงสาวปิงเพิ่นเป็นคนย่านน้ำเนาะแต่สาวคนหักอะ ย่านอยู่หักคล้ายๆกว่าสาวปิงหน่อยนึง เพราะว่าสาวคนก็เป็นสาวหมักหาปลาเนาะ แต่กี้กับไปหาปลาน้ำพ่อไปหาอยู่เซนี่แหละเพราะว่าเซบ้านอันฮะเด้ บ้านยังว่า บ้านบ่อนไปเอาผือบ้านบ่อนไปเอาผือบ่อนสาวคนไปหาจากบ้านยังสาวคนกับประจักเนาะตั้งแต่ยังน้อยไปหางมหอยไปตึกปลา มานได้ไปตึกปลาก็ได้ น้ำ โพดโพบักโมบักแตงน้ำ น้ำลายอหลีอหลอ อันนี้เราก็เข้ามาทางในเนาะหลังจากที่เราเลาะทางนอกแล้วเราก็เข้ามาทางใน อันนี้ก็เป็นร้านเขาเจ้าขายเครื่องหั้นแหละเนาะ บ่อนร้านขายเครื่อง ทางพู้นก็สิเป็น บ่อนเขาหลิ้นหรือหยังแหละเราก็บ่เคยไปเนาะเราก็
ร้านอาหารเขา
เดาๆเอาหั้นนะ <laughs> มื้อนี้สาวฝนก็พามาเลาะแคมซุยเนาะมาเลาะหลิ้นเบิ่งบรรยากาศเป็นบรรยากาศหั้นแหละ มาเปิดหูเปิดตาเบิ่งน้ำเบิ่งใน <laughs> คลิปนี้สาวฝนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวฝนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวฝนในคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี